การที่เราเนี่ยจะหลีกเลี่ยงปัญหาที่จะพบเจอจากการเสริมหน้าอกเนี่ยเราจะต้องเลือกยังไง อย่างแรกก็คือจริงๆแล้วก็เราก็ควรจะใช้เป็น board certificate plastic surgeon ก็คือแพทย์ศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางที่ได้รับการรับรองนะคะ โดยการที่เอาชื่อนามสกุลคุณหมอเนี่ยไป search ในเว็บแพทยสภานะ ไปดูความเฉพาะทางนะ ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นพลาสติกก็ได้ อาจจะเป็นศัลยแพทย์ทั่วไปหรืออะไรแต่ควรจะเป็นศัลยแพทย์นะครับ ที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับหน้าอกละกัน เพราะว่าตำแหน่งนี้มี anatomy หรือโครงสร้างของเนื้อเยื่อที่มีความละเอียดอ่อนสูงนะครับ การที่เราบาดเจ็บเนื้อเยื่อต่างๆ โดยที่ไม่จำเป็น หรือว่ามีการทำลายเส้นเลือดเส้นประสาททำลายกล้ามเนื้อนะครับทำลายโครงสร้างของต่อมเต้านมต่างๆเนี่ยก็จะทำให้เกิดปัญหาตามมาระยะยาวมากๆเลย แล้วบางอย่างก็ไม่สามารถเอาคืนได้นะครับ อย่างที่สองก็คือควรจะเลือกสถานที่ผ่าตัดนะครับ ห้องผ่าตัดทุกชนิดไม่ได้เหมือนกัน การผ่าตัดในห้องผ่าตัดที่เฉพาะทางนะครับ เช่นเป็นห้อง positive pressure นะ เป็นห้องผ่าตัดที่มีการควบคุมมาตรฐานความสะอาดนะ หรือว่าเป็นโรงพยาบาลที่รับการรับรอง ต่างๆนะครับ ก็จะ มีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ปัญหาน้อยกว่าในที่ที่ไปทำตามห้องแถวไปเป็นตึก อะไรอย่างเงี้ยที่ห้องผ่าตัดไม่ได้รับการรับรอง เพราะว่าการใส่สิ่งแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายเนี่ย การความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีส่งผลมากๆเลย ทั้งผลระยะสั้นก็คือการติดเชื้อรุนแรงหลังเสริมหน้าอกทันที หรือผลระยะยาวที่จะเลินไปถึงการเป็นเขาเรียกว่าพังพังผืดหดรัดแล้วณปัจจุบันเราเจอเรื่องของพวกวัณโรคเทียมนะครับ ซึ่งเจอได้บ่อยนะครับ โดยจะเจอในห้องผ่าตัดหรือสถานพยาบาลทางการแพทย์ที่ไม่ได้รับมาตรฐานนั่นเอง เพราะว่าบางทีการฆ่าเชื้อเนี่ยมันมันมีมาตรฐานหลายระดับนะครับ ระดับ basic หรือ advance ที่แบบว่ามีการควบคุมคุณภาพเนาะ อย่างต่อไปก็คือควรจะเลือกแพทย์นะครับ เลือกแพทย์ที่ทำให้เนี่ยควรจะเป็นแพทย์ศัลยแพทย์ที่มีประสบการณ์นะคะ เพราะว่าการผ่าตัดเข้าไปเนี่ยแพทย์จะต้องเลือกอะไรให้เราบ้างหนึ่ง แพทย์จะต้องเลือกขนาดของซิลิโคนให้เรานะครับ ซึ่งแพทย์ส่วนใหญ่เขาไม่ได้ให้มาไซส์เดียวหรอกคะเขาจะให้คุณเลือกแหละไซส์เล็กกลางใหญ่หรือแล้วแต่คนน่ะแล้วแต่สไตล์ของแพทย์ท่านนั้น แต่ทุกๆขนาดที่ใหญ่ขึ้นก็ต้องยอมรับปัญหาของขนาดที่มันใหญ่ขึ้น เพราะว่าทุกปัญหาที่ใหญ่ขึ้น คุณก็ต้องทำลายเนื้อเยื่อให้กว้างมากขึ้นนะครับ คุณจะต้องยืดกล้ามเนื้อหน้าอก คุณต้องยืดผิวหน้าอก คุณต้องยืด เส้นประสาทเนื้อเยื่อต่างๆของบริเวณหน้าอกที่มันมากขึ้น มีการบาดเจ็บมากขึ้นนะครับ คุณก็ต้องยอมรับปัญหาของมันนะ หนังคุณก็ต้องบางลงเหมือนคุณเป่าลูกโป่งอ่ะ ถ้าคุณเป่าไม่ตึงผิวผิวลูกโป่งก็ไม่ได้บางมาก ถ้าคุณเป่าตึงมากๆ ใส่ใหญ่มากๆ คุณต้องยอมรับว่าผิวหนัง คุณก็ต้องมีการเหี่ยวย้อยหย่อนยานที่มันมากขึ้นนะครับ แล้วก็หมอเขาต้องเลือกนอกจากจะเลือกขนาดเลือกชนิดด้วยนะคะเพราะว่าชนิดของซิลิโคนณปัจจุบันเนี่ย มันมีหลายชนิดอย่างที่เราเคยให้ข้อมูลไปแล้วนะครับชนิดผิวเรียบผิวทรายผิวทรายนาโนผิวทรายพิเศษต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งทรงที่เป็นรูปแบบหยดน้ำแท้ๆหรือหยดน้ำเทียมก็จะมีผลต่อลักษณะของผิวหน้าอกโครงสร้างหน้าอกไม่เหมือนกันไม่ใช่ว่าซิลิโคนชนิดเดียวจะเหมาะกับหน้าอกทุกประเภทหรือไม่ใช่ว่า ใส่อะไรก็ได้นะครับมันจะมีคนที่สามารถใส่อะไรก็ได้ แต่ก็จะมีหน้าอกที่ไม่สามารถใส่อะไรก็ได้ต้องเลือกให้เหมาะจริงๆนะครับ สองก็คือหมอที่ทำการผ่าตัดก็จะเลือกชั้นวางซิลิโคนให้เหมาะแต่ละคนไม่ใช่การวางเหนือกล้ามจะผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่วางใต้กล้ามจะผิดจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ใช่ว่าทุกเคสในโลกนี้ต้องผ่าไว้ใต้กล้ามทั้งหมดมันมีข้อดีข้อเสียของการใส่เหนือและใต้กล้าม นะครับซึ่งแพทย์ที่เป็น board certificate หรือแพทย์ที่จบเฉพาะทางที่รับการรับรองเนี่ยเขาจะรู้ข้อดีข้อเสียของแต่ละเทคนิค และเลือกใช้ให้ถูกต้องกับคนไข้แต่ละคนเพราะฉะนั้นอย่างตัวหมอเองเนี่ยไม่ได้ใส่ใต้กล้าม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ไม่ได้แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นใต้กล้ามแต่ก็จะมีเคสที่น้อยมากๆที่มีข้อบ่งชี้ของการขึ้นมาเหนือกล้ามแต่เราต้องบอกคนไข้นะว่าเราใส่ไว้ชั้นไหนนะครับแล้วเราจะเลือก ให้มันเหมาะกับคนไข้แต่ละคนนะครับ
อ่าก็แปลว่าไม่มีซิลิโคนรุ่นไหนที่ดีที่สุดหรือเทคนิคไหนที่ดีที่สุดนะคะก็คือก็จะต้องเป็นให้คุณหมอประเมินแล้วกันเนาะว่าในเคสนี้ลักษณะแบบนี้นะคะ
อ่า ใช่
มีข้อจำกัดที่จะต้องใช้ซิลิโคนแบบไหนหรือเลือกเป็นเทคนิคแบบไหนนั่นเองนะคะ
ยังไม่หมดนะเพราะว่ามันจะต้องเลือกของในเรื่อง อ่าการดูแลหลังผ่าตัดด้วยนะคะเพราะว่า
อืม
มันไม่ใช่ว่าเสริมแล้วจบไงทำไมหมอต้องแบ่งภาวะแทรกซ้อนของการเสริมหน้าอกเป็นสองระยะก็คือระยะที่เจอทันทีหลังผ่าตัดถึงไม่เกินหกเดือนกับระยะยาวก็คือมากกว่าหกเดือนขึ้นไปเพราะการดูแลหลังผ่าตัดเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเลย ถือว่าสำคัญหนึ่งในสามเลยนะของผลลัพธ์ที่มันจะอยู่แล้วมันก็จะสวยได้ยืนนานมากขึ้นนั่นเอง